สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้าย บ้านนะ ไปเราไปดูย่าทำอะไร เกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนู้นนะโอ้โห ไป ไป ย่านี่ไงเอาหญ้าตรงนี้ไง หญ้านี่มันไม่โตแล้วเนี่ย
ไม่โตแล้วแดด ถ้าหมดฝนโตขนาดฝน
ย่าป้าที่บ้านเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้นะ
ขนาดฝนตกยังไม่โตเลย
อืม ตรงนี้ที่มันโตมันได้ขี้งัวเนาะ
เออใช่มันได้ขี้งัวมันไม่มีปุ๋ย
อืม เนี่ย ตรงนี้โต เพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี้ยตื่นก็อาบน้ำก็เดินออกมา
เขียวมัน เขียวมันสงสารมัน
ไปย่า ป้าที่บ้านตื่นก็เพิ่งออกมาเนี่ย
ฮะ
อืม
เจ้าบ่
ไม่ได้ไล่ด้วย
เจ้านะ นึกว่าเอาแต่ดึก ค่อยหลับมาแอะลูกค่อยไม่หลับหลับแล้วแหละแต่มันตื่นมามันก็รอค่อย
อืม อืม
รอค่อยแล้วมาลงทะเบียนเขาก็ลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหมดเขตเพราะว่าเขาให้ไปยืนยันตนตัวตนที่หน้า ที่หน้านั่นนะมันก็ไปไม่ทันละเนาะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ค่อยไม่ได้
ค่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
คนละครึ่งก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็เน็ตแล้วก็ล่มแล้วเมื่อกี้นี่ก็ล่มแล้วคนลงเยอะ
นะอืม
อะไรระบบนะเขาก็ล่ม แล้วก็เลยไม่ได้ แล้วก็เลยออกมานี่แหละแต่งตัวออกมาดูได้ปูนั่นนะไปดูสิปูนะค่อยได้สี่ห้าตัวนะพอป่นแล้วนะไปดูดู
ไป วันนี้เมื่อคืนนี้ไปดู อ่า หมอลำมานะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ไปดูหมอลำมานะคะ เอฟ ซี ก็เลย ตื่น สายนะคะ เอฟ ซี นะ นี่นะไปเดี๋ยวเราจะไปดู ที่นากันนะคะ นี่ วันนี้ ข้าวไม่เกิน อาทิตย์หน้าแน่ๆเลยต้องได้เกี่ยวข้าว ว้าย ไม่เกินอาทิตย์หน้านะคะ เอฟ ซี ได้เกี่ยวแน่ๆเลยข้าวเราเหลืองแล้ว นี่ ข้าวเราเหลืองแล้วนะคะซี นี่นะ เหลืองแล้วนะคะ เอฟ ซี พร้อมเกี่ยวพร้อมเกี่ยวแล้ว งวยแล้วเหลืองเร็วเนาะ เอฟ ซี จ้ะ ตรงนี้ก็ อวยหมดแล้วนะคะข้าว ทุ่งเอ้ยเนี่ย เอาอะไรปูเดินขึ้นบนเหรอ เออมันเดินไปหาเราเองเหรอ
เดินมาหาเองมันขึ้นมานี่แหละ
เออ โอ้ยนี่นะฮะ วิ่งนี้ที่เราเอาปลามาปล่อย น้ำแห้งหรือยังเนาะ โอ้ ปีนี้ ต้องได้เกี่ยวข้าวน้ำแน่ๆเลยเพราะว่าน้ำยัง ไม่แห้งเลยนะ อืม ข้าวยังไม่แห้งเลย อืม นี่นะคะสิ ปลายข้าวนะมันเหลืองแล้วนะคะสิ แดงแล้วนะคะปลายข้าว เริ่มแก่แล้วนะคะเริ่มอวยแล้วไม่กี่วันนี้แหละ เราก็จะเกี่ยวข้าวได้แล้ว ไปนะคะสิ หลังบ้านเราก็เหลืองแล้วเหลืองโอ้ย วันนี้ตื่นสายนะคะเมื่อวานไปดูหมอลำมาแล้วสิ นี่หลังบ้านเราดู มองไปก็เหลืองอร่ำ กล้วยกล้วยประดาก็งามเนาะ สวยมากเลยนะคะที่ข้าว นู่นนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นใบเตยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะใบเตยแข่งกับข้าวนะยังไงก็ขอให้โตกว่าข้าวก็แล้วกันนะคะสิ เนาะ แล้วก็อีกหน่อยมันมีป่าเสารถด้วยนะมันก็เลย อ่าเป็นแบบนี้นะคะนี่นะข้าวรวงงวย งวยคือว่าใกล้แก่แล้วนะจะเกี่ยวได้หมดแล้วนะคะสิ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางไหนดี มันไม่เหมือนหน้าฝนนะ เอฟ ซี หน้าฝนมันจะเดิน แบบว่ามี มีปูมีปลาให้ถ่ายนะสิ แต่ตอนนี้มันไม่มีปูไม่มีปลา น้ำมันแห้งนะ นี่นะคะยามสาย ยามสายสายเดิน เลาะ พา เอฟ ซี ดู ข้าวนะคะดูรวงข้าว ที่เขาจะอ่ะงวยเราจะแก่แล้วนะสิ โอ้ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็ ต้นไม้ก็เยอะ นะฮะ ลัดเลาะมาป่า ป่าข้างทาง ไม่เอา เราจะเดินมาทางไหนดีมีแต่ป่านะสิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ป่าป่า ป่าหญ้า ป่าป่า ทะลุทะลุป่าแล้ว ทะลุป่ามานี่นะคะ เป็นหญ้าที่เหม็น อืม โอ้ น้ำในสระ นี่นะคะ น้ำในสระ โอ้ยดี เห็นดอกหญ้าไหมคะสวยมากเลย สวยมากดอกหญ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดินเลาะ ไปที่ครัวกลางก็จะเห็น ดอกไม้ดาวกระจายสีเหลืองนะสิ